5, 4, 3, 2, 1.
แต่กับเจมก็มาปฏิบัติภารกิจค่ะกับ iPhone 5 AIS 3G ค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ข้างบนแล้ว ตอนนี้ก็กี่เมตรก็ไม่รู้นะคะ
อีก1 นาทีถึงจะโดดนะครับ
พาโนรามาด้วย
กลางอากาศครับนี่คือ ถ่ายได้จริงๆครับ
ขอบคุณ AIS 3G